ทีนี้ไปต่อกันเรื่องของนโยบายที่จะมาช่วยลูกหนี้เกี่ยวกับเรื่องของการจัดการบริหารหนี้นะคะผ่านตัวเงินของ FIDF นะคะตามเรื่องนี้กันใน Economic Focus ค่ะ ต้นเดือนที่ผ่านมาวันที่ ห้า พฤศจิกายนนะคะทางสมาคมธนาคารไทยออกแถลงการนะคะบอกว่าตอนนี้ร่วมมือกับทางภาครัฐแล้วก็เตรียมออกมาตรการลดภาระชำระหนี้ช่วยเหลือลูกค้ารายย่อยและธุรกิจขนาดเล็กนะคะสิ่งที่จะทำก็คือเป็นการปรับโครงสร้างหนี้ค่ะแล้วก็น่าจะลดภาระการผ่อนต่องวดอย่างมีนัยสำคัญทีเดียวนะคะทำให้การผ่อนชำระเกิดขึ้นในการผ่อนแค่เงินต้นเท่านั้นแล้วก็พักชำระดอกเบี้ยในช่วงเวลาหนึ่งพูดง่ายๆคือผ่อนแต่ต้นพักดอกเอาไว้ก่อนซึ่งก่อนหน้านี้คุณปิติตันทเกษมประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ที เอ็ม บี ธนชาติในฐานะกรรมการสมาคมธนาคารไทยเปิดเผยนะคะว่ามาตรการนี้เนี่ยจะไปช่วยลูกหนี้ที่เป็นหนี้เสียหรือว่าเป็น NPL โดยเฉพาะในกลุ่มสินเชื่อบ้านสินเชื่อรถยนต์แล้วก็สินเชื่อ SME รายเล็กที่ต้องเป็นลูกหนี้ของธนาคารพาณิชย์เท่านั้นนอกจากนี้ผู้ที่เข้าร่วมมาตรการเนี่ยจะนำเงินที่ลูกหนี้ชำระมาตัดเงินต้นก่อนคือจ่ายหนี้เท่าไหร่ตัดต้นเท่านั้นนะคะส่วนดอกเบี้ยเดี๋ยวพักเอาไว้ก่อนสามปีถ้าลูกหนี้ดำเนินการได้ครบตามเงื่อนไขทางมาตรการดอกเบี้ยที่พักเอาไว้ยกให้เลยนะคะก็ถือว่าเป็นประโยชน์ไปก็จ่ายแต่ต้นแล้วจบนะคะอย่างไรก็ตามลูกหนี้ที่เข้าร่วมเนี่ยก็จะไม่สามารถกู้เงินเพิ่มเติมได้ในช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่งก็ถือว่าเป็นมาตรการเฉพาะเจาะจงที่ช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางเลยนะคะหลายคนถามต่อแล้วใครล่ะจะได้สิทธิ์ในการเข้าร่วมโครงการบ้างจากข้อมูลปัจจุบันนะคะจะมีสักสี่เงื่อนไขหนึ่งก็คือลูกหนี้รายย่อยนะคะทั้งสินเชื่อที่อยู่อาศัยสินเชื่อรถยนต์แล้วก็สินเชื่อผู้ประกอบธุรกิจรายเล็กนะคะไม่รวมบัตรเครดิตไม่รวมสินเชื่อส่วนบุคคลและอื่นๆค่ะสองคือลูกหนี้จะต้องมีวงเงินสินเชื่อขนาดเล็กที่เป็นไปตามเกณฑ์สำหรับแต่ละผลิตภัณฑ์สินเชื่อซึ่งยังไม่ได้มีการลงรายละเอียดนะคะสามก็คือเป็นสัญญาเงินกู้ที่ทำก่อนวันที่หนึ่งมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็คือก่อนต้นปีนี้และสี่คือเป็นสัญญาที่ประสบกับปัญหาชำระหนี้ตามเกณฑ์ที่กำหนดดังนั้นน่าจะมีเกณฑ์ออกมาเพิ่มเติมนะคะว่าจะต้องเป็นหนี้อะไรเท่าไรแล้วก็มีปัญหาแบบไหนนะคะถึงจะเข้าเงื่อนไขในการเข้าร่วมโครงการนี้แล้วก็จะเป็นการจ่ายต้นถ้าตามได้ตามกำหนดก็สามารถที่จะยกส่วนของดอกเบี้ยไปได้ด้วยเนี่ยนะคะทีนี้สำหรับรายละเอียดอื่นๆนะคะสมาคมธนาคารไทยกระทรวงการคลังแล้วก็แบงก์ชาติตอนนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการนะคะก็จะประกาศให้ทราบอย่างเป็นทางการต่อไปเรื่องนี้คุณธนเดชรังสีธนานนท์นะคะซึ่งเป็น Director of Research บริษัทหลักทรัพย์พายบอกว่าลูกหนี้ที่มีปัญหา แล้วก็เศรษฐกิจเองโดยภาพรวมจะได้รับประโยชน์ด้วยจากมาตรการที่จะออกมานี้นะคะเนื่องจากว่าลูกหนี้กำลังซื้อก็จะเพิ่มขึ้นเพราะว่าค่างวดลดลงคือเขาจ่ายแต่ต้นอย่างเดียวเนี่ยนะคะก็ไม่ต้องจ่ายดอกพักดอกไปถ้าทำได้ครบก็สามารถที่จะยกตัวดอกเบี้ยไปด้วยแล้วก็ตามหลักทางบัญชีแล้วธนาคารพาณิชย์อาจจะเสียประโยชน์จากรายได้ดอกเบี้ยที่ถูกพักไปบ้างนะคะแต่ว่าอีกแง่หนึ่งก็ได้เหมือนกันนะก็คือสถาบันการเงินธนาคารพาณิชย์เนี่ยจะได้ลดภาระสำรองหนี้เสียหรือว่า NPL ลงได้ ซึ่งถ้าไปดูแถลงการนะคะจากที่ประชุมคณะกรรมการร่วมภาคเอกชนสามสถาบันเมื่อวันที่หกพฤศจิกายนก็บอกนะคะว่าแหล่งเงินทุนที่จะเข้ามาช่วยซับซิดีนะคะหรือว่าเข้ามาช่วยส่วนของดอกเบี้ยที่ไม่ต้องจ่ายเนี่ยมาจากไหนจะมาจากสองส่วนด้วยกันส่วนแรกเป็นการลดเงินนำส่งเข้ากองทุนเพื่อการฟื้นฟูและพัฒนาระบบสถาบันการเงินหรือว่า FIDF จะลดลงเหลือ ศูนย์จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ส่วนที่สองจะเป็นเงินสนับสนุนจากภาคธนาคารคำถามคือเหลือ ศูนย์จุดสองสาม แล้วก่อนหน้านี้เท่าไหร่นะคะตัวเงินที่ส่งเข้า FIDF เนี่ยคำตอบคือปกติแล้วแบงก์พาณิชย์เนี่ยจะต้องส่งค่าธรรมเนียม ศูนย์จุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของฐานเงินที่ได้รับจากประชาชนให้กับแบงก์ชาติอยู่แล้วนะคะซึ่งตัวค่าธรรมเนียม ศูนย์จุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี้ยเขาจะแบ่งจ่ายเป็นสองส่วนส่วนแรก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีของฐานเงินฝากเนี่ยจะให้สถาบันคุ้มครองเงินฝากส่วนที่สอง ศูนย์จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ นะคะของยอดเงินจะนำไปชำระหนี้ทั้งเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ยของ FIDF แปลว่าถ้าเขาเนี่ยนำเงินเข้ากองทุนฟื้นฟูลดลงเหลือ ศูนย์จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ก็แปลว่าหายไปครึ่งหนึ่งเลยนะคะดังนั้นทางด้านของธนาคารพาณิชย์ก็จะมีสภาพคล่องตรงนี้ครึ่งหนึ่งที่เขาจะไปช่วยในโครงการจัดการหนี้ของลูกหนี้กลุ่มเปราะบางได้ทีนี้ย้อนกลับไปนะคะจริงๆแล้วผลกระทบที่จะเกิดขึ้นละกันหรือว่าสิ่งที่ต้องแลกมา trade off เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะเดือนสิงหาคมธนาคารแห่งประเทศไทยเคยเปิดเผยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยมีการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมก็คือตัวเงิน FIDF นะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นเงินที่ใช้ให้ประเทศไทยเนี่ยผ่านพ้นช่วงวิกฤตปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ มาได้เนี่ยนะคะตอนนี้ค่าธรรมเนียมปีหนึ่งประมาณ เจ็ดหมื่น ล้านบาทและจำนวนนี้เป็นดอกเบี้ย หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาทซึ่งเงินต้นสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะเขาจะเป็นคนจัดการแล้วก็ปกติแล้วจะไปจ่ายเงินต้นที่มีดอกเบี้ยสูงก่อนอยู่แล้วนะคะดังนั้นถ้าลดค่าธรรมเนียมเหลือครึ่งหนึ่งจาก ศูนย์จุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหลือ ศูนย์จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเรียกเก็บเงินต่อปีก็จะได้ลดลงครึ่งหนึ่ง จาก เจ็ดหมื่น ล้านบาทก็จะเป็น สามหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะคะดังนั้นต้นทุนก็จะเกิดขึ้นสองส่วนด้วยกันนะคะหนึ่งก็คือเงินต้นที่จะหายไปที่จะจ่ายหนี้มันลดลงกับส่วนที่สองคือภาระดอกเบี้ยจะเพิ่มขึ้นนะคะเป็นอีก ห้าพัน ล้านบาทต่อปีนะคะแต่อย่างไรก็ตามก็เหมือนที่มีนักเศรษฐศาสตร์บางท่านนะคะเคยอธิบายเอาไว้ว่าจริงๆนโยบายทางเศรษฐกิจต่างๆไม่ว่าจะนโยบายการเงินการคลังอะไรก็ตามเนี่ยมันขึ้นอยู่กับบริบทของสถานการณ์ถ้าวันนี้บ้านข้างๆเราเนี่ย ไฟไหม้สิ่งที่เราต้องทำก็คือจะต้องไปลดน้ำดับไฟก่อนนะคะแล้วเราค่อยมาดูเรื่องของโครงสร้างว่าเราจะค่อยๆตั้งเสาเมื่อไหร่อะไรยังไงสิ่งสำคัญตอนนี้ก็คืออาจจะต้องช่วยกันดับไฟเรื่องของหนี้ก่อนนะคะเพราะไม่งั้นเนี่ยปัญหาจะลุกลามบานปลายแล้วก็จะลงอย่างลึกไปยังรากของเศรษฐกิจด้วยล่ะค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth ค่ะ